มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
ทำไมไม่ให้ผูกผ้าพันคอแล้ว
แบนตัวหอมแต่เสื้อไม่หอม
ไปซักเสื้อบ้างนะ
ทาสก็ต้องซักให้แบน แบนไม่ซักเอง
อันนี้เปิดพี่แว่นเนอะ
รู้ไหมว่ามันคืออะไร
คืออะไร
มันคือนิตยสารที่ลงไซยูกิตอนล่าสุด แต่อ้วนบอกเธออ่านแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่มันออกในวันเกิดหนูอะนะ มาเสพความหล่อของพี่แว่นอย่างใกล้ชิดใช่ไหม
ใช่ อุดหนุนดอม หนูจะบอกมันขายดีมากคือตอนแรกหนูกะว่าอ๋อเดี๋ยวรอกดในอเมซอนก็ได้แต่พอดูในทวิตเตอร์ก็คือเขาบอกว่าอ๋อคน pre จนมัน จะหมดแล้วก็เลยเปิด pre ใหม่ไป สองรอบ
อืม
แล้วหนูว่าเปิดเจอตอนพักเที่ยงแล้วหนูกดทัน
ดี
ตอนนี้ก็คือเมื่อวานมันมีแบบ ประกาศหนูพิมพ์เพิ่ม
อืม
แรงไหม เพราะว่าขายดีเกิน พิมพ์เพิ่มไม่รู้ยังจองได้อยู่ป่ะนะ นี่มี ขอบคุณที่ช้อปปิ้งกับหนู
ขอบคุณ
แล้วก็มี ดี
ลืมหนาเนอะ
นะ นี่ไม่เอาเราไปไว้ดู ไม่ได้หนังสือดูต้องพิมพ์เพิ่มเพราะว่า ไซยูกิ เก่งมากเอาไป5 บาท คือที่หนูบอกว่าอ่านแล้วเพราะว่าหนูซื้ออีบุ๊กด้วย
อืม
จะรีบอ่านก่อนเพราะไม่งั้นจะโดน spoil ค่ะ
ปล่อยทวิตเตอร์
ใช่
เอายับเฉยเลย
อืม อืม
อ๋ออันนี้เล่มท้ายโค้งของอนิเมะ
อืม
เอาไอมาสนี่นะ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนที่ชอบไอมาสดีกว่า
ดี
ใครกันนะ คนนั้นแหละ
ใคร ใครรอดู
คนนั้นแหละ คนที่ชอบไอมาส
คนไหนดูมี
คนนั้นแหละ
เมน ทำไมแบนไม่
เน่
ทำไมแบนไม่ตัวใหญ่เหมือนเพโตอะ
เด็ก
เป็นลูกนกเหมือนกันเนี่ย
หยิก
นอกจากนี้หนูมี รูป
ไหน
ลูกใหม่
ที่ตะอ้วนจะบอกว่า
โลค่ะ
เอาใหม่ดิเมื่อกี้ซูมเยอะไป
โลค่ะ
อืม
นึกว่าเธอบอกซูมแต่ปาก
ไม่
ดูสิ ดูสิ โลไหมล่ะ เอาหนูไปโทษ แล้วเก็บอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นทั้งสองรูป
ในรูปแบน
ลูกนก ลูกแบนเลยแคปจากวิดีโอในช่องนี้ยังไงล่ะ นี่ใหญ่ใหญ่กว่าหัวแบนนี่หัวตันโตใหญ่กว่าหัวแบน
หนาวพอแฮร์รี่เล่ม5ไหมเนี่ย เล่ม4
สามารถใช้ ไปหัวคนได้
งี้
เปิดมาก็จะมี การ์ตูนเรื่องต่างๆ ก็มี โฆษณา อันนี้งานขายของ
อืม
มีปฏิทินปีหน้าที่
อืม
มันก็จะเป็นสีชมพูเพราะว่ากำลังไปชมพูทวีปนะคะ
โอ้
ไม่
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันมุก
เอาเหรอ นึกว่าจริงว่ะ
ปลอม มันไม่ช่วย
นึกว่าจริง
เซ็ง
เต็งทำไม
ไม่ช่วยเล่นมุกเลยแต่ว่า
ก็ตามมุกไง
โหล อันนี้คาเฟ่ ไปเดือนนี้ ที่โตเกียวและโอซาก้า คาเฟ่ที่ดูชุดนะคะ
อืม
ดูชุดนี่มันเป็นจีนมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
รู้ไหมว่าขายอะไรคะ
อะไร
ผัดไทย
ฮะ
ผัดไทยที่แปลว่าอ๋อเอาไอ้เส้นผัดไทยอะ
อืม
เอาไปผัดแล้วก็ใส่น้ำปลากับซอสมะเขือเทศมันเป็นผัดไทยยังไงฮะ
ผัดไทยมีซอสมะเขือเทศด้วยเหรอ
แบบใด
แม่ญี่ปุ่นเดิม
ถ้าคิดว่ามันเป็นอาหารอย่างหนึ่งมันก็อาจจะอร่อยนะแต่
พอเป็นผัดไทยคือ
อย่าเอามาโพสในทวิตเตอร์นะคะจะโดนทัวร์คนไทยลงเพราะว่าเรื่องอาหารเนี่ยยอมไม่ได้บอกเลย มีต่างๆมี ลุ้น ฟาแฟมลายเดียว
อืม
ลายเดียว
มันจะอ้วนได้ไหม
อ๋อมันต้องส่ง อะไรนะ
ส่งในญี่ปุ่นเนาะ
มันต้องส่ง โปสการ์ดมันมีโปสการ์ดอยู่ นี่ ตัดออกมาแล้วก็ส่ง
มันจะอ้วนส่งไหม
ซึ่ งต้องส่ง อ๋อต้องติดสแตมป์เองด้วยนะ
จะแปมญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อถ้าติดจากไทยแล้วมันส่งถึงมันก็ได้เลย
แต่
ได้เลยวะ งง <laughs> ตอนไซยูกิก็อยู่ดี ดูพี่วาดฉากนะครับ
อืม
ดูนะครับ นั่นแหละค่ะคือตอนที่แล้วออกมาเมื่อ5 ปีที่แล้วค่ะ ว่าสิ่งที่ได้ก็คือแบบนี้ค่ะ
อืม
โลค่ะ
อืม
เมนูโลที่สุด หลังจากนี้ไม่ให้ดูแล้วสปอย
อืมเมื่อกี้หนูเห็นแพนด้าแวบ
ใช่ นั่นแหละ มีแพนด้า
ๆทำไมไม่มีหมูดิ้ง
เขาอาจจะล่างเอาไว้ก่อนที่หมูเด้งจะดังอะไม่งั้นอาจจะมีหมูเด้งก็ได้
มีเพสโต้ด้วย มีเบน
ว่ามีตุย
ตุย
เมื่อมีการ์ตูนเรื่องอื่นๆมีเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้เพราะซื้อมาอ่านแต่ยูกิอย่างเดียว ทำไมเป็นคนแบบนี้
รู้สึกเหมือนนี่รวมเล่มสมัยก่อนที่พวกเราเคยอ่านเลย
เออใช่แบบนั้นแหละ
มันยังทำอยู่วะ
ทำอะไร
ที่ไทยยังทำอยู่วะรวมเล่ม
ไม่รู้ ว่าสารบัญมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ซื้อมายังไม่รู้เลยสารบัญอยู่ตรงไหนสภาพ
เมน เมน
ลูกนก
นั่นน่ะ เห็นน่ารัก
อ๋ออยู่ข้างหลัง
เห็นตัวไหนกัน
ไม่ใช่ อยู่ไหนก็ไม่รู้ เอามีคอมเมนต์คนเขียนด้วย
อืม
ได้กล่าวว่า รู้ลงการ์ตูนตอนใหม่ในรอบ5 ปี แล้วก็สวัสดีผู้อ่านใหม่ ทุกท่าน และหนูก็จะให้ทำให้เต็มที่ เหมือนคน เหมือนแบบ นักเขียนรุ่นใหม่ไฟแรง มีอีกหลายเรื่อง เต็มเลย
มีเต็มเลยในตรงนี้ก็ต้องมีไซยูกิ
จี
อืม
โหล
อืม มีอะไรอยากบอกคุณดูนอกจากรอค่ะ
โอ้ รู้ทันนะไม่พูดละ
นอกจากรอค่ะแล้วแบนเป็นลูกนกด้วย
เสียใจ จริงๆมันมีอีกกล่องหนึ่งที่มาพร้อมกันแต่ว่าเราจะเปิดแยกเพราะว่าไม่งั้น นี่จะแย่งซีนหมดเพราะว่าแบบใหญ่มากใหญ่กว่าหัวแบนเห็นไหม
ง่าย แล้วก็เร็วกว่าเพชรตู้
เอาแน่สิ
ใหญ่
แล้วเธอมีอะไรบอกไหม
ไม่มี
งั้นก็
แบนมีอะไรอยากบอกไหม
พร้อมแล้วครับ
ท
ซักีเสื้อให้แบนด้วยครับ
ลูกนก เจอกันใหม่คลิปหน้า กับไอ้กล่องที่มาพร้อมกับกล่องนี่แหละ
อืม
แต่ยังไม่เปิดวันนี้เหนื่อย
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย